สวัสดีนะคะ สวัสดีชาวมีนทุกท่านค่ะ วันนี้เมย์มาดูดวงความรักให้นะคะ เป็นดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ไพ่นะคะมีสามใบเหมือนเดิมนะคะ ไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณมีนนะคะ ใบที่สอง หมายถึงบทสรุปความรักนะคะ ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณมีนคิดถึงนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนั่นเองนะ ค่ะ ก็เมย์ขออ่านใน part ของคนมีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่าคนโสดนั่นเองนะ ก็ energy นะ ถ้าใครเคยดูดวงกับเมย์จะทราบว่าช่วงนี้มีนดวงความรักก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เจอ คนไม่ค่อยจริงใจ คนหลอกลวง ความรักปลอมๆมานะ คุณก็ เหมือนจะยอมรับนะคะ แล้วก็เหมือนรู้ทันและคนคนนี้เเคยไม่ดีกับคุณยังไง คุณก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ มี energy ดีๆ ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตรักใหม่ๆนะคะ อันนี้กรณีคนโสดนะ ก็หมายถึงว่า เออคนคุณน่ะในใจของคุณเหมือนได้ได้ปล่อย หรือว่าคิดแล้วว่ากำลังจะปล่อยคนที่ไม่คู่ควรออกไปจากชีวิตนะ แล้วก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าจักรวาลตอนนี้คือ ถ้าเขาไม่ได้นำพาใครที่น่าสนใจมาให้คุณ ได้ลองพิจารณาดูแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ คุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณจริงๆนะ นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาพอเดือนสิงหาคมนี้ไพ่ก็ต่อย้ำนี่นะคะ ชัดเจนว่า คุณได้ไพ่เก้าดาบกับหัวนะคะ ไพ่เก้าดาบปกติ ตั้งตรงแปลว่า คิดมาก มีความทุกข์ แก้ปัญหาไม่ได้ คิดมากจนนอนไม่หลับเลยแบบนั้นนะ คือแสดงว่าคนคุยของคุณเนี่ย คนเนี้ย คนที่เป็นปัญหาในชีวิตเนี่ย เขาทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คือเขาเข้ามาในชีวิตคุณมาพูดคุยกับคุณมาให้ความหวังให้ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เหมือนกับว่า จะได้เป็นแฟนกันจะได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพฤติกรรมของเขา มันทำให้คุณรู้สึก ต้องคิดมากตลอดเวลาว่าตกลงเขาดีกับเราหรือไม่ดีกับเราอะไรยังไงนะคะ อันนี้หมายถึงเดือนก่อนๆที่มันผ่านมาสำหรับคนคนนี้นะ แต่มาตอนเนี้ยเดือนสิงหาคมเนี้ย คุณ เหมือนตื่นจากฝันร้ายอะค่ะ เก้าดาบกับหัวมันมันแปลว่าแบบคนที่แบบ ไม่คิดมากไม่สนใจในปัญหาในเรื่องราว ที่มันแบบ ปัญหาที่ทำให้คุณต้องเครียด ต้องกลุ้มใจอีกแล้วเหมือนคุณเททิ้งไปเลยคุณคุณตื่นแล้วอะความรู้สึกไม่ดีต่างๆมันก็คือจบตัดจบไปเลยนะ คือเก้าดาบกับหัวนี่คือความหมายมันหมายถึงว่าเลิกคิดมากแล้วตื่นแล้วว่างั้นเถอะเลิกตื่นจากฝันร้ายประมาณนี้เลยนะ ค่ะ ทีนี้ไพ่ของเขาเห็นไหมคนคนนี้นะทำไมคุณถึงคิดมากล่ะก็เพราะว่าเขาเป็นคนลักษณะเนี่ย เขาพอพอตัวคุณอะตัดใจเหมือนกับว่าคุณยื่นคำขาดแล้วว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วแบบนี้คือถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่คบกับเธอต่อ คนคนนี้ก็ไม่ยอมไปไหนไปไหนไม่ได้ แปดถ้วยค่ะไพ่แปดถ้วยปกติถ้าตั้งตรงหมายถึงคนที่โอเคตัดสินใจ คิดดีแล้วชั่งน้ำหนักทุกอย่างแล้วพร้อมที่จะเดินออกไปทิ้งปัญหาเดินออกจากความสัมพันธ์แบบปลงแบบเข้าใจแบบ happy อะที่จะเดินออกไปอะนะคะแต่พอมาเป็น แปดถ้วยกลับหัวหมายถึงว่าคนที่ไม่สามารถที่จะไปไหนได้อะเหมือนแบบอันเนี้ยพอเราจะไปเขาก็ไม่ยอมให้เราไปเขาไม่ยอมไปอะนะคะคือเขาอาจจะไม่สามารถบังคับให้เราอยู่ได้แต่เขาอะไม่ยอมไปตอนนี้เขาจะเริ่มแบบมาวอแวร์กับคุณแล้วก็ทำให้คุณแบบอืมอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณไม่คิดมากนะ คือมาถึงจุดนี้แล้วคุณไม่คิดมากแล้วคุณมีนคือ จักรวาลบอกคุณแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ต่อให้มาวอแวร์คุณก็จะแบบ เออก็เรื่องของเธอเพราะว่าฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะเพราะว่าไพ่บทสรุปของคุณคุณเห็นปะ คุณได้ไพ่สองใบเลยนะตอนที่เมย์สับออกมาสองใบนะคะไพ่ใบนี้ออกมาก่อน เอ่อไพ่หกดาบนะปกติถ้าตั้งตรงคุณได้ไพ่กลับหัวเยอะมากเลยปกติถ้าหกดาบตั้งตรงอ่ะมันหมายถึงว่าการไปต่อแบบระแวดระวังก็เหมือนให้โอกาสแต่ว่าพอมันมากลับหัวมันแปลว่าไม่ให้โอกาสแล้วตัดจบไม่เอาคนนี้ไม่ดี กรณีคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะหมายถึงคนคุยนะก็คือเหมือนกับว่าคุณแบบไม่เอาฉันฉันไม่อยากไปตอบเธอขอลดสถานะเป็นเป็นแค่เพื่อนกันคุยกันก็คุยห่างๆอะไรประมาณนี้คุณคุณไม่อยากพัฒนา ไม่ไม่อยากพัฒนาเป็น commitment อะไรกับคนคนนี้ตอนนี้คุณอยากพักกับคนคนนี้ก่อน แล้วก็ตัวคุณคุณได้เป็น energy ดีมาก King of Pentacles แปลว่า คุณมีความสุขอะค่ะตอนนี้ถ้าคุณจะมีความรักอะกับใครสักคนหนึ่งถ้าคุณอยากจะเริ่มใหม่อะคุณตั้งเป้าไว้เลยว่า คุณอยากมีความรักที่มันไม่ต้องมาคิดมากเป็นก้าวดาบไม่ต้องมาระแวงระวังไม่ต้องอะไรเลยคุณอยากมีความรักที่ เป็นผู้ใหญ่มั่นคง อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่งงานกันอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกันแบบนั้นนั่นคือเป้าหมายของคุณคุณคิดแล้วในใจคุณต้องการแบบนี้หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะแปลว่าตอนนี้มีคนลักษณะนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะจะมีคน ที่เขามีความพร้อมที่จะรักคุณตั้งแต่ตอนนี้โดยที่ไม่ต้องรออะไรไม่ต้องให้คุณปวดหัวอะไรอะได้เข้ามาเป็นตัวเลือกในชีวิตคุณแล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วคุณก็พิจารณาได้เลยนะคะเพราะว่าคนคนนี้เอ่อ energy ดีมากนะถ้าเกิดว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะ ค่ะ โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นไพ่ energy ดีๆต่อเนื่องมาเนาะก็เคลียร์แล้วนะคุณมีนว่าคนนี้คุณคุณไม่เอาอะอย่างน้อยก็คือพักก่อนอะนะคะค่ะ โอเคค่ะเมย์ขออ่านใน part ของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าคนที่คบกันมานานๆมากแล้วนะ สำหรับคนมีคู่นะคะก็ โอเค เมย์ก็จะพูดคำเดิมอีกนะ คุณอาจจะเบื่อว่าเมย์ไม่อยากอ่านไพ่คนเลิกกันนะคะ กรณีที่คุณยังยังคบคนนี้อยู่ยังให้โอกาสอยู่ ไม่ได้ตัดจบเขาไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะ ตอนนี้คู่ของคุณอะสำนึกนะสำนึกแล้วก็ เหมือนจะ ถ้าเขาไม่ได้บอกคุณเป็นคำพูดนะ เขาก็บอกคุณเป็นทางการกระทำนะคะ ทาง action ว่าเขาจะไม่ไปไหน เขาจะไม่ไปไหนจากชีวิตคุณ เพราะว่าเขาไปไม่ได้นะ คือแปดถ้วยอ่ะมันมันคือคนที่ไม่สามารถที่จะออกจากจุดจุดนี้ได้เนี่ย ในที่นี้เราอ่านเรื่องความรักอยู่ก็หมายถึงว่า คนคนนี้เขาไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์กับคุณได้อ่ะ เพราะว่า เขาก็คงรู้แหละว่าคุณน่ะดี แต่ว่าเขาเองที่ ทำผิดทำพลาดไปแล้วก็พอตอนเนี้ย คุณมีนคุณรักตัวเองมากขึ้น คือการแสดงออกของคุณมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า จะมาแบบง้อเขาหรืออะไรเงี้ย คือคุณคุณรู้ถึงคุณค่าของตัวเองอะว่า คุณอยากมีชีวิตรักที่มันดีมันสมบูรณ์อะ King of Pentacles อะคือคุณมีจุดมุ่งหมายมีความมีเป้าหมายที่มันชัดเจนแล้วว่าเนี่ย ถ้าจะไปต่อแบบ ต้องระมัดระวังฉันไม่ขอไปต่อแบบนี้นะไพ่หกดาบนะคะ กับหัวมันหมายถึงว่า ไม่เอาไม่เอาการไปต่อแบบที่ต้องมานั่ง แบบอยู่ในในชีวิตสมรสที่ต้องมานั่งระแวดระวัง จะต้องมาแบบต้องระแวง คุณไม่ต้องการแบบนั้น สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือความรักที่มันสมบูรณ์ที่มันแบบไม่ต้อง เขาเรียกอะไรอะกลัวจะต้องโดนแทงข้างหลังอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยนะ หรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องของ ชู้สาวเจ้าชู้มันก็หมายถึงเรื่องที่ว่า คนคนนี้ ไม่ได้ทำหน้าที่สามีหรือภรรยาที่มันครบอะค่ะ คือมีจุดบกพร่องมีอะไรที่มันแบบรับไม่ได้นะ แต่ตอนนี้คุณก็คือเหมือนกับคุณยื่นคำขาดแล้วว่า เออ ถ้าเราจะยังอยู่ด้วยกันนะ คุณก็จะต้องทำให้ชีวิตสมรสของเราชีวิตรักของเรามันเป็นแบบเนี้ย สมบูรณ์ทุกๆด้าน แล้วก็คิดที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบยั่งยืน ไม่ใช่มาแบบต้องให้ระวังระแวงอะไรกันอย่างนี้ ไม่ใช่แบบ energy แบบเด็กๆ คือเอาแบบเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะในความรักอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณคุณยื่นคำขาดแบบนั้นได้เนื่องจากอะไร เพราะว่าคุณตื่นจากฝันร้ายแล้ว คุณไม่คุณไม่มานั่งแบบ เอ๊ะหรือว่าเป็นฉันเองที่แบบทำอะไรไม่ดี หรือว่า อะไรคนอื่นเขาพูดมาฉันไปฟังคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรที่ทำให้คุณนอนไม่หลับอ่ะนึกออกไหมการที่เรากลุ้มใจเรื่องความรักจนนอนไม่หลับมันหมายถึงว่าแบบเราอาจจะได้รับข้อมูลมาแล้วเรายังคิดไม่ได้ เรายังมองไม่เห็นความจริงอะค่ะว่าแบบจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในความสัมพันธ์อะแล้วมันทำให้คุณทุกข์ใจอะแต่ตอนนี้คุณไม่อยู่ในสภาวะนั้นอีกแล้ว เพราะว่า จักรวาลเขาได้ให้พลังงานดีๆ กับคุณมาตั้งแต่ปลายมิถุนาเรื่อยมาจนกรกฎาเนี่ยเขาให้โอกาสคุณน่ะได้ มีการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตน่ะ ในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องว่าจะต้องหย่าร้างกันนะ หมายถึงว่าตัวคุณได้จุดประกายตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมามองเห็นเขาจักรวาลเขาให้คุณได้ได้เห็นความเป็นจริงอะค่ะ คุณก็เลยไม่ต้องมานั่งสงสัยเคลือบแคลงใจเหมือนว่า สมมติเอางี้ยกตัวอย่างเหมือนกับว่าคุณจับได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาทั้งหมดทำไมฉันจะต้องแบบรู้สึกว่าความรักมันไม่โอเค นั่นแหละ ก็คือการได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะค่ะมาเดือนสิงหาคมแน่นอนเมย์การันตีได้ว่าตอนนี้คุณตื่นจากฝันร้ายแล้ว คุณจะไม่กลุ้มใจกับเรื่องความรักอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะแบบทำตัว ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยื่นคำขาดแล้วว่าถ้าอยู่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ให้มันแบบดี ให้ชีวิตรักมันสมบูรณ์นี้ได้ ฉันก็ไม่ไปต่อแล้วนะคะ ก็คือดีมากค่ะ energy ดีต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ ค่ะ ทีนี้ไพ่รายเดือนจะแถมให้นะคะ มีไพ่โป๊กเกอร์ให้อีกสามใบนะ เนี่ยค่ะ ก็คือว่า ไพ่ของคุณน่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยมองโลกในแง่ร้าย ห้าดอกเออห้าหัวใจห้าโพแดงอ่ะมันมันหมายถึงว่า เมื่อก่อนเคยมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจแล้วทำให้คุณมองโลกในแง่ร้ายว่า ฉันก็ต้องทนอยู่กับคนคนนี้อะไรประมาณนี้จะให้ทำไงได้ล่ะแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคุณได้ energy ดีๆนะคะ คุณได้ไพ่ อ่าแจ็คข้าวหลามตัดแล้วก็ ควีนอ่าโพแดงนะมันเป็นไพ่ที่แบบว่า คุณอ่าไพ่ใบนี้เป็นเป็นไพ่ที่หมายถึงว่าคุณมีอารมณ์อ่อนไหวนะ ควีนอ่าโพแดงเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณก็ยังมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่แต่ว่าคุณไม่ได้อ่อนไหวในแง่ลบอะนึกออกไหมคือคุณมองหา ชัยชนะ มองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วอะเนี่ยก็คือ King of Pentacles แจ็คข้าวหลามตัดมันหมายถึงไพ่แห่งความแบบมุ่งมั่นนะคะมันเหมือนกับเหมือนไพ่คาถาถ้าเปรียบเทียบเป็นไพ่ทาโร่อะนะนี่ก็เหมือน Queen of Cups ที่แบบว่า อ่อนไหวแต่ว่า ไม่ได้อ่อนไหวแบบให้ตัวเองอยู่จมทุกข์แล้วเพราะว่าคุณได้ตื่นจากฝันร้ายแล้วตอนนี้คุณ มี energy ดีๆเข้ามาก็คือ มีพลังมี passion ในความรักแบบว่าถ้าไม่ได้ความรักแบบนี้ก็จะไม่มีไม่เอาอะไรประมาณนี้นะค่ะ ก็ ขอไพ่คำแนะนำของ Angels หนึ่งใบนะคะ อืมไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะว่า energy เป็นอะไรที่แบบเด็ดขาดแล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่แบบด้านบวก ขอไพ่ค่ะไพ่เปิดไว้ ไม่รู้ว่า คุณมีนคนโสดจะตัดสินใจยังไงนะ เพราะว่า คนคุยไม่ยอมไปจากชีวิตคุณแต่แบบเมย์คิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าถ้าคุณคิดว่า ยังพอให้โอกาสได้นะเมย์แนะนำให้คุณคบเป็นเพื่อนไปก่อนตอนนี้แล้วก็ดูดูสถานการณ์ยาวๆ แล้วก็ถ้ามีคนใหม่เข้ามานะสำหรับคนโสดนะเมย์แนะนำให้คุณแบบว่าพิจารณาคนใหม่ด้วย แล้วก็คนนี้ก็คบเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะว่าเขาเขาจะยังไม่ยอมไปง่ายๆค่ะ ตอนนี้นะไพ่ขึ้นเป็น finance and career อ่า ก็คือคุณให้ความสำคัญนะคะ กับคุณไม่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคู่ตอนเนี้ยคุณให้ความสำคัญกับ ด้านการงาน ด้านการเงินการค้าธุรกิจของคุณตอนเนี้ยนะมันก็ขึ้นมาคู่กับ King of Pentacles มันก็สอดคล้องกันนะว่า ต่อให้คุณไม่ได้มีใครเข้ามาให้ดูใจใหม่นะ อันนี้กรณีคนโสดกันนะ คุณก็คือเหมือนไปทุ่มเทตัวเองให้กับเรื่องงาน สร้าง empire ให้ตัวเอง สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองนะ ไม่ได้สนใจแล้ว คนคุยจะเป็นยังไงก็พักไว้ก่อนเรื่องรักไม่สนใจประมาณนี้นะ ส่วนกรณีคนที่มีคู่ก็อาจจะหมายถึงตอนนี้ปล่อยสามีหรือภรรยาที่ว่ามีปัญหาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ฉันขอโฟกัสที่งานก่อน ฉันไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอเท่าเมื่อก่อนแล้ว ไม่ต้องมาแบบว่าทำให้ฉันกลุ้มอกกลุ้มใจแล้วต่อไปก็คือแบบพัฒนาตัวเองพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจดีกว่าอะไรประมาณนี้นะค่ะ ซึ่งเป็นคำแนะนำของ Angels ก็คือหมายความว่าดีแล้วค่ะให้ให้สนใจเรื่องของเศรษฐกิจความมั่งคั่งการพัฒนาตัวเองนั้นไปก่อนในช่วงนี้ก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้ามาในลักษณะที่เขาเป็นคนที่แบบมี อาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็พิจารณาได้นะ ก็สามารถที่จะอิงไปในทางนั้นได้ว่า คนที่เข้ามาใหม่อาจจะอาจจะเป็นคนที่ ช่วยเหลือคุณอบอ้อมอารี หรือว่าเจอกันในที่ทำงานอะประมาณเนี้ยค่ะ ก็เป็นคู่ที่ดีในอนาคตได้ค่ะ เมย์ก็ขอจบคำทำนายนะคะดวงความรักรายเดือนของคุณราศีมีนไว้เท่านี้นะคะ ก็ ยินดีด้วยนะคะที่ได้ energy ดีๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีนท่านไหนนะคะ ชอบคำทำนายของเมย์ก็ฝากกดติดตามเลยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Instagram ร้านหินมงคลชัยโยด้วยนะคะ เมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ร้านหินนี้เป็นร้านของเมย์เองนะ ถ้าว่างๆก็แวะไปชมได้นะคะ ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย